ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ ประเด็นทางการแพทย์อีกสักเรื่องหนึ่งนะฮะ
อ่า
อันนี้เป็นกรณีเรื่องของการตั้งครรภ์แทนหรือว่าเรียกว่าการอุ้มบุญ
ครับ
นะฮะที่ผู้หญิงที่ไม่สามารถที่จะมีบุตรได้เนี่ยก็จะให้ผู้หญิงคนอื่นเนี่ยช่วยตั้งท้องแทนให้นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยทางนายกแพทยสภานะครับคุณหมอสมศักดิ์
อืม
โล่ห์เลขานะครับก็บอกว่าการประชุมล่าสุดของคณะกรรมการแพทยสภาที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการพิจารณากันเรื่องนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มีปัญหาเรื่องของผู้หญิงที่ไม่สามารถจะมีบุตรได้เนี่ยจะต้องหาคนมาตั้งครรภ์แทนเนี่ยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยทางแพทยสภาออกระเบียบกำหนดว่า ให้ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์แทนนั้นจะต้องเป็นเฉพาะญาติพี่น้องเท่านั้น
อ่า
บุคคลอื่นเนี่ยไม่ได้นะฮะแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มีผู้หญิงส่วนหนึ่งนะครับที่มีปัญหา ต้อง ตัดมดลูกทิ้งแต่ว่ายังมีไข่อยู่ ต้องการจะมีลูกแต่บางคนเขาไม่มีญาติพี่น้องแล้วจะทำยังไงก็ต้องให้คนอื่นมาซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกน่าเห็นใจจะต้องมีการทบทวนนะฮะอาจจะมีการเปิดในเรื่องนี้เพียงแต่ว่าต้องมีการกำหนดหลักเกณฑ์ให้มันชัดเจนและรอบคอบ
อืม ครับ
เพราะไม่ฉะนั้นอาจจะมีประเด็นเรื่องของการรับจ้างตั้งครรภ์เกิดขึ้น
อ๋อ
ก็เบื้องต้นก็คือว่าให้ญาติพี่น้องอุ้มบุญให้
ญาติพี่น้องอุ้มบุญเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่า
โอเค ไม่ใช่ก็จะกำหนดหลักเกณฑ์
อนาคตเนี่ย อาจจะ กำหนดให้คนอื่นเนี่ยบุคคลอื่น ตั้งครรภ์แทน
ถ้าคนนั้นเนี่ยไม่มีญาติพี่น้อง
ไม่มีญาติพี่น้อง
ก็ยกเว้นแล้วก็มาดูแต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลที่มีญาติพี่น้องเนี่ยก็จะต้องเอาญาติพี่น้องก่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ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 
และมีข้อต่อไปใช่ไหมฮะ
ซึ่งคุณหมอบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยกำลังพิจารณากันอยู่นะครับมอบให้ทางราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์ไปพิจารณานะครับ แล้วก็ การให้บุคคลอื่นเนี่ยมารับจ้างตั้งครรภ์ให้เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายแน่นอน
อืม
เพียงแต่ว่าจะต้องมีการคำนวณว่าไม่ให้มันสูงเกินไปไม่ฉะนั้นมันจะเกิดกรณีของการ มารับจ้างเป็นอาชีพนะฮะและคุณหมอบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีกรณีที่ขายไข่เพื่อใช้ในการตั้งครรภ์บางคนที่ไม่มีไข่ตกนะฮะก็ไปซื้อไข่คนอื่นนะครับตอนนี้มีเรื่องการซื้อขายไข่จำนวนมากถึงขั้นประกาศขายทางเว็บไซต์ก็มีแล้วก็มีให้เลือกเลยนะฮะ
อืม
มีรูปให้เลือกว่าจะเอาแบบผู้หญิงหน้าตาแบบไหนยังไง
อืม
จะใช้ไข่จากผู้หญิงคนไหนเท่าที่ทราบเนี่ยตกใบละ10,000 บาทขึ้นไป
โอ้โหนี่แหละฮะไข่แพงจริงๆยุคนี้
เนี่ยฮะ ตรงนี้ฮะ
<laughs> ใบละหมื่น
ใบละหมื่นนะฮะไม่รู้
ใบละเป็นหมื่นแล้วตอนนี้ที่อินเดียที่จีนเนี่ยเขาประกาศห้ามขายแต่ไทยเนี่ยยังไม่มีประกาศเรื่องนี้กฎหมายยังไม่มีห้ามนะฮะก็เลยทำให้ชาวต่างชาติเนี่ย เลือกที่จะมาทำในไทย มาซื้อไข่ของผู้หญิงไทย แล้วก็ให้หมอไทยเนี่ยทำ
อืม อื ม
ก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งที่มีการทำอุ้มบุญมากที่สุดในโลก มีการโฆษณาผ่านเว็บไซต์ว่าไทยเนี่ยทำมากที่สุดแล้วทำเก่งด้วยหมอเก่ง แล้วก็มีต่างชาติเนี่ยบินมาทำอุ้มบุญที่ไทย คือเหมือนกับแอบทำเพราะว่าทางแพทยสภาเองก็ไม่ได้อนุญาตนะ
อ๋อ
ยังไม่มีหลักเกณฑ์อะไรไง
ใช่
อืม
นะฮะ
นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเราไม่ทราบมาก่อนเลยนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลจากคุณหมอสมศักดิ์ โล่ห์เลขานะครับนายกแพทยสภาว่าเมืองไทยนั้นมีการอุ้มบุญมากที่สุดในโลก มากที่สุดในโลกนะฮะ ตอนนั้นผมจำได้มันมีข่าวอะไรอะที่ มีคนเวียดนามมาอุ้มบุญนะแล้วถูกจับได้ เป็น10 คนเลยอะ
เออเออใช่ใช่
จำได้ไหม
รับจ้างใช่ไหม
รับจ้างเนี่ยนะฮะ
เออเออ
มาทำในบ้านเราเนี่ยฮือฮามากตอนนั้นนะฮะ
อืมอืม
นี่นะครับฉะนั้นก็สรุปนะฮะเบื้องต้นเป็นความเห็นจากนายกแพทยสภานะครับถ้าเกิดจะอุ้มบุญเนี่ยนะฮะถ้าหลักเกณฑ์นั้นก็จะดูว่าให้ญาติพี่น้องก่อนนะครับค่าใช้จ่ายจะต้องไม่แพงเกินไปไม่อยากจะให้เกิดการรับจ้าง
ครับ
อายุ 20-35 ปีและถ้าเกิดผู้หญิงที่จะไปอุ้มบุญอาสาอุ้มบุญนั้นถ้ามีลูกมาอย่างน้อย1คนจะดี
อืม
นะฮะก็สภาพครรภ์ก็จะแบบเหมือนกับคุ้นเคย
ครับ
นะครับแล้วก็จะไม่ให้มีการขายไข่นะครับ
ปริมาณเยอะ
ปริมาณเยอะนี่ฮะกำหนดเอาไว้นะฮะ
อืม
มี
บางคนเป็นเร่งไข่ฉีดยาเร่งไข่ไง
เหรอ
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเยอะนะฮะที่อยากจะมีลูกแต่ไม่อยากจะแต่งงาน
อยากมีลูกแต่ไม่อยากแต่งงาน
ไม่อยากแต่งงาน
ไม่อยากมีสามีด้วย
ไม่อยากมีสามี
เหรอ
ไม่อยากมีอะไรด้วย
ใช่ก็ใช่สิ
เออ
ก็
ก็เลยต้องไปหาน้ำเชื้อ
ใช่
แล้วใช้ไข่ของตัวเขาเอง
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
มีเยอะนะฮะ
มีเยอะเหรอ
ผม
อืม
คุยทาง Facebook เนี่ยก็มีนะมีคนปรึกษานะ
เรื่องนี้เหรอเออ
มีคนปรึกษานะ
อืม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 
เดี๋ยวนี้มีเยอะขึ้นนะเราไม่รู้นะ สังคมแบบนี้นะก็ผู้ชายก็ต้อง พิจารณา
เขาไม่เห็นหัวเราแล้ว
เขาไม่เห็นหัวเราแล้วเขาไม่อยากเอาเราทำผัวแล้ว
<laughs> ประมาณนั้น